สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อีกหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ใช้สำหรับการจัดเก็บข้อมูลนะครับในระดับ Enterprise นะครับ ตัวของมันนะครับก็จะเป็น Enterprise Storage Grade เลยนะครับ ชื่อรุ่นของมันนะครับก็คือ Western Digital นะครับ Raptor นะครับ ดับเบิลยู ดี หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ เอช แอล เอฟ เอส นะครับ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิกะไบต์นะครับ ถึงขนาดความจุมันจะไม่สูงมากนักนะครับ แต่ในยุคหนึ่งนะครับ ที่สินค้าตัวนี้มันออกมานะครับ มันถือว่าเป็นฮาร์ดดิสก์หน่วยเก็บข้อมูลนะครับ ที่มีความเร็วสูงแล้วก็เสถียรภาพสูงตัวหนึ่งเลยนะครับ ก่อนที่ตอนนี้เราจะใช้ เอส เอส ดี กัน ตัวนี้มันเป็นพระเอกเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันมีส่วนประกอบอะไรกันบ้างครับสำหรับ Western Digital Enterprise Storage ตัวนี้นะครับ Key Feature ของมันนะครับ ก็คือในเรื่องของ Killer Speed ครับ ตัวประสิทธิภาพของมันนะครับ มันสามารถที่จะหมุนด้วยความเร็ว หมื่น รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็ใช้ความเร็วในการส่งผ่านข้อมูลนะครับ ผ่าน SATA นะครับ อยู่ที่ สาม Gigabit per second นะครับ ในส่วนของ Cache นะครับ อยู่ที่ สิบหก เมกะไบต์นะครับ ตัวนี้นะครับ เร็วกว่ารุ่นก่อนไหม มันเร็วกว่าตัวก่อนถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับตัว WD Raptor นะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของ reliability นะครับ ตัวนี้มันถูกออกแบบมาให้เป็น heavy duty เลยนะครับ สามารถใช้งานได้ถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านชั่วโมงนะครับ แล้วต่อมาก็คือในเรื่องของ Ultra Cool Operation นะครับ ตัวนี้นะครับมันก็ใช้พลังงานค่อนข้างน้อยนะครับ น้อยลงไปกว่าตัวเก่าของตัว WD Raptor อยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากที่เห็นนะครับ มันจะอยู่ใน rack ของมันนะครับ ตัว rack นี้นะครับเขาเรียกว่า Ice Pack นะครับ เป็น mounting frame ประเภทหนึ่งนะครับ ที่สำหรับเมาส์ตัว hard disk ตัวนี้นะครับ แล้วก็แปลงให้มันเป็นไดร์ขนาด สามจุดห้า นิ้วนะครับ ติดตั้งอยู่ในคอมพิวเตอร์ได้ตามปกตินะครับ ตัวไดร์ของมันนะครับ จะเป็นไดร์ที่มีขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของเทคโนโลยีอื่นๆนะครับ ตัวนี้มันถูกออกแบบมาให้มันสามารถที่จะทนนะครับ ต่อการสั่นสะเทือน แล้วก็สามารถที่จะเมาส์นะครับ เชื่อมต่อกับตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นถอดตัวฮาร์ดดิสก์ออกมาเป็นขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับ หรือว่าเมาส์ติดกับ rack ปกตินะครับ อยู่ที่ สามจุดห้า นิ้วก็ทำได้นะครับ เมื่อเราถอดตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ ออกมาจาก rack ของมันนะครับ เราก็จะได้ตัวฮาร์ดดิสก์ขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็มี interface เป็น SATA นะครับ ตรงนี้นะครับ rack ของมันนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาไปนำไปใช้นะครับสำหรับเมาส์ฮาร์ดดิสก์นะครับ หรือว่า เอส เอส ดี ขนาด สองจุดห้า นิ้วได้นะครับ บริเวณด้านหลังนะครับ ก็จะมีช่องสำหรับที่จะยึดน็อตนะครับ เพื่อยึดติดกับตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ controller นะครับ สำหรับตัว Hard Disk นะครับ ตัว Enterprise ตัวนี้นะครับ ถ้าเทียบกับขนาดปกตินะครับ จะเห็นว่ามันจะขนาดความกว้างความยาวเท่ากันนะครับ แต่ความหนาครับ โอ้โห มันหนากว่ามากเลยนะครับ อาจจะเนื่องด้วยจากการที่มันต้องหมุนด้วยความเร็ว หมื่น รอบต่อนาทีนะครับ มันเลยต้องมีการออกแบบให้มันสามารถที่จะรองรับนะครับ จากที่เล่าในส่วนของ Key Feature ให้ฟังนะครับ ฮาร์ดดิสก์ชุดนี้นะครับ ก็เป็นฮาร์ดดิสก์ที่ เป็นหนึ่งในกลุ่มของ Enterprise Grade นะครับ ซึ่งมีเสถียรภาพค่อนข้างสูงนะครับ speed สูงนะครับ เมื่อเทียบกับตัว HDD นะครับ หรือ Hard Disk Drive นะครับ ปกตินะครับ มันเป็นอุปกรณ์ที่ออกมาในช่วงที่ SSD อาจจะยังไม่เป็นที่นิยมมากนัก แต่ตัวนี้นะตอนนั้นนะครับ ราคาก็ไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีครับที่มันเกิดขึ้นและถูกใช้งานมาก็เก็บไว้ครับ สวัสดีครับ